การร่วมันนี้ก็มาถึงร่วมงานวันนี้ก็ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับโอชอชิครั้งหนึ่งใช่ค่ะซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นงานคู่ครั้งที่สองที่เรามาร่วมกับโอชิเลยแล้วก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์จ e มินายกับโพดด้วยใช่เป็นยังไงก็ก็เห็นความน่ารักของสองคนนี้นะคะเพราะว่า คือเราหนูรู้จักน้องมาตั้งแต่แบบผู้เข้ามาแล้วพอมาเห็นเขาได้อยู่จุดตรงเนี้แล้วก็ได้ร่วมง,งานกับแบบโอยชิที่เขาบอกว่าเขาก็ดื่มมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็มาได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็ดีใจออกับเขาด้วยค่ะใช่น้องๆน,น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะองสาว็ชิใช่ใช่ค่ะปีที่แล้วที่เราไปร่วมมาเป็นเป็นขูงเป็นซีโร่เป็นทริป อ๋อพี่มิวชอบอะไรชอบอีวุยอีวุ่กน่ารักเลิฟชอบปิกาจูค่ะคือแบบจริงๆอ่อะคือตอนแรกอะเลิฟอะคือชอบรู้จักปิกาจูอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมีฉายาจากแฟนคลับเพราะแบบหรือว่าช็อตเก่งเพราะว่าชอบช็อตฟิลกับพี่มิวเวลาแบบแฟนคลับมีแบบจะมีโมเมนต์จ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วล้วก็ช็อตเขาก็เลยแบบว่าปิกาจูเลยอะไรเงี้ยก็เลยชอบปิกาจูแล้วน้องก็น่ารักมากเลยค่ะตอนที่น้องหมุนแบบ เมื่อกี้เอเก่งเก่งมากเลยค่ะค่ใช่ใช่ค่ะข้อหนูชอบอีวีค่ะก็น่ารักดีแล้วก็อยางคือมันมันจะมีถึงขั้นที่แบบตอนที่มันเปลี่ยนร่างอ่ะมันจะเปลี่ยนไปแหลแบบหลายแบบแล้วก็เพิ่มสีสันความน่ารักของมันแล้วมันก็จะมีแบบความสามารถในแต่ละตัวที่ต่างกันก็คือสปาร์กจอยเวอร์ใช่แล้วก็เพิ่มความสดใสได้ จริงๆอ่ะเลิฟชอบกินน้ำพึ่งมะนาวค่ะแต่ว่าเมื่อกี้อยู่ในงานกินสีเขียวสดชื่นคือแบบอากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอได้กินอะไรที่มันเย็นๆแล้วก็เฟรชก็คือสดชื่นมากค่ะค่ะของหนูก็ชอบน้ำพึ่งมะนาวค่ะรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบไม่เบื่อแล้วก็สดชื่นเดี๋ยวว่าจะลองไปดูแบบรสชาติอื่นๆบ้างค่ะ อีก3วันจะออนแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็คือพวกเราถือว่าเป็นซีรีส์แซฟ,ฟิกเรื่องแรกของ GMMTV แบบเต็มเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ย3 5องศาที่โลกเองเป็นซีรีส์วัยรุ่นน่ารักใสๆ,ๆะค่ะเป็นแบบบ<ช>๊อบบี้เลิฟซึ่งเชืช่อ <ๆ S 1> ว่าทุกๆคนต้องเคยเจอในชีวิตอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถือว่าเป็น มันเหมือนมันเหมือนเป็นแบบซีรีส์ที่แบบเหมือนเราย้อนวัยเหมือนกันใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นในวัยที่มัธยมที่4ใช่ไหมใช่หนูว่ามันมันน่ารักในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเล่นเล่นแบบมิวเลิฟอะไรเงี้ยแล้วก็องศาซานเนี่ยค่ะเด็กที่แบบจองแจงมาเจอเจอจ้าอะไรเงี้ยค่ะมีนนนนนะคคคคตอออไหหทุกลายยรโอ้หนูก็รอนะหนูก็จริงๆหนูก็รอแบบว่าจริงๆเราปิดกล้องตั้งแต่ เดือนที่แล้วพุพธสจิไม่ใช่เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้วใช่ก็คือพุทธไม่ใช่พุทธพุทธสจิก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะแบบจริงๆเหมือนด้วยซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมีดีเทลแล้วก็เหมือนแบบ พี่ฝนตั้งใจมากจริงๆแล้วก็ค่ายเราก็คือตั้งใจมากดีจริงๆเลยเนี่ยค่ะก็คือมีดีเทลเยอะทุกอย่างก,ก็เลยอ,ยออกมาค่อนข้างละเอียดแล้วก็เลยแอบจะช้านิดนึงคะ่ะแต่ว่าฟินแล้วก็เกินความคือคือมันต้องมีโมเมนต์ที่แบบแฟนคลับไม่เคยเจอเราอ,อใช้เกินความคาดหมาย ใช่คือ <c oughs> หนูอ่ะรู้สึกว่าแบบย้อนกลับไปม4แล้วแบบว่ามีแต่แบบเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกฟินแบบเออมันคือเราไปเรียนหญิงล้วนด้วยแล้วแบบพอได้กลับไปแบบกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเยอะๆก็ฟินค่ะแล้วเราพอแบบมันจะมีะซีนที่เราเข้ากันบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมจากที่ผ่านมานะคะก็ทําให้เราแบบแอบอย่างตัวหนูเองก็จะมีความเขินถามว่าฟินไหมมันก็ฟินเ <c oughs> พราะเราเป็นฝ่ายที่แอบชอบเขาแล้วอ,อย่างมันคือ มันเหมือนคาแรคเตอร์ชีวิตจริงที่หนูอะชอบแอบชอบแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกให้เขาได้รู้อะไรแบบปลื้มอะไรอย่างงี้เฉยๆค่ะอะไรนะอุ้ยอะน้องอะให้ให้น้องพูดก็เป็นตัวเองหรือพี่มิวเท่ากับองศาแต่องศาจะมีความแบบจ่องแล้วก็มีความโกกกว่าแต่ว่าเล้วว่าตอนที่ถ่ายอะพี่มิวคือองศาเพราะว่าทุกครั้งที่ไปกองอะค่ะ จะสะดุดอะไรสักอย่างที่มันไม่ค่อยน่าสะดุดคือแบบพื้นก็ค่อนข้างเรียบนะคะ,ะแต่ก็ยังสะดุดได้แล้วก็แบบ <c oughs> องศาปะเนี่ยองศาหนึ <c oughs> ่งร้อยเปไม่เข้าคาเลคเตอร์ไงเดี๋ยวตั้งแต่เช้าอย่างของน้องเลิฟก,ก็แน่นอนว่าเขาสดใสอยู่แล้วนะคะยิ่งเป็นเออสันที่แบบชายออกมาก็ดึงดูดเอียงโลกเอียงค่เอียงเยอะไหมก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ค่ะเชิญชวนคนที่อยากจะมาร่วมเ้ามานะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาร่วมลุ้นกิจกรรมแล้วก็ไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นด้วยกันกับน้องโฟร์เจมินายค่ะเราก็อยากไปนะคะหนูไปได้ไหมอ่ะอยากไปเที่ยวอ่ะถ้างั้นเราต้องส่งแล้วนะเราถ้างั้นเราก็ต้องหนูต้องซื้อต้องลุ้นลุ้นเหมือนกันเฮ้ยขวดมันมีขวดใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปไปหยิบมาได้แบบ้เฮ้ยวิมิวเมื่อกี้เราลืมเรากินโอชิเราเลือกปลา เขาไปเอาของเขาน่าจะเก็บไปแล้วอ่ะโอ้หนึ่งในหลานแปลกมากได้เลยฝากเลยเนาะได้ค่ะใช่ก็ฝากย่ิบสามจุดห้าองศาที่โลกเอียงด้วยนะคะอีก3วันเท่านั้นใช่ค่ะแล้วก็ออนทุกๆวันศุกร์นะคะเวลา2ทุ่มครึ่งทางจีมเอ็มยี่สิบห้าค่ะ จีนเอ็มทีวียี่สิบห้าจีเอ็มยี่สิบห้าแล้วต้องขออีกรอบได้ไหมอ่ะได้หล่ะทำไม่โ <laughs> okay. อเคหนึ <laughs> ่งสองสามอ่ะใครยังไงก็ขอฝากทุทกๆวันศุกร์นะคะเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะทางจีนเอ็มยี่สิบห้านะคะแล้วก็ดูย้อนหลังในที่ที่ไหน Netflix คะ่ะทาง Netflix สองทุ่มครึ่งคะ่ะ <laughs> ใช่แต่อย่าลืมนะคะขอบคุณะคะ่ะ